เอ้ย แต่ตามอย่าลงนะ ตามอย่าลงนะ ตามอย่าลง ตามอย่าลงนะตาม
อะไร กูไม่ได้ถ่ายกูอัดวิดีโอ
โอ้โห สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมปากปากปากฮะ
ไอสัตว์รายการกูวันนี้นะครับอยู่กับตามเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะฮะแล้วก็
ครับ
อยู่กับอาร์มครับทำกับอาร์ม
วันนี้ก็มาสามช่องแล้วทุกคนครับ
วันนี้อยู่ในรายการ Lazy Funny นะครับเราจะไปเที่ยวกันตอนนี้
อ่าฮะ
ไปที่ไหน
ที่โรงแรมแห่งหนึ่ง
โรงแรมไทย
ที่จังหวัด
กาญจนบุรีนะ
กาญจนบุรี
เออกาญจนบุรี
ฮะอีกแล้ว อ๋อ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเรามีเซอร์ไพรส์สองหนุ่มนี้ด้วยนะฮะ
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
เพราะเราจะพาสาวๆมาเสิร์ฟให้กับสองหนุ่ม
โอ้
เฮ้ยไอ้ย
นี้นะ
ยยา
าแม่งมีเซอร์ไพรส์ว่ะ
ว ของชอบอ่ะของชอบเว้ย
บอกเลยเด็ดแน่นอน
จริงเปล่า
สุดจัดจริงๆ
อ่ะเดี๋ยวรอดูนานๆที่จะได้ collab กันนะฮะ
เออ
มารอดูนะรอดู
ไป
สตาร์บัคก็ไม่มี ชาชักวันละทีพันห้าไปไหมคนดีคืนนี้ผมขอสักทีเธอน่ารักคนดี อยู่กับผมนะ baby อยู่กับผม
ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่โรงแรม The Bridge แล้วนะฮะ
ถึงแล้วโรงแรมชื่อว่าอะไรนะ
โรงแรม
The Bridge
The Bridge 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 กาญจนบุรีเหรอ
ใช่ใช่
เข้าให้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เข้าไปติดต่อเข้าไปติดต่อดิ
มีห้องว่างที่ที่คุณตามจองไว้ไหมครับ
คุณตาม
ไม่ไม่ไม่มีเหรอครับ
ไป ทีนี้เราอยู่ในเกมเอาสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบเฮ้ย
นี่นี่ สิบ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยโดนลิขสิทธิ์
ปิดปิดปิดไอ้เหี้ยที่มาถึงคือต้องมาเล่นสระน้ำใช่ไหม
นะ ใช่แล้ว
ถ้าไม่เล่นคือมาไม่ถึง
ถูกต้องเพราะมันเป็น
signature
น้ำแร่
น้ำแร่จากอะไร
จริงไหมเนี่ย
มันเป็นเหมือนแช่น้ำเกลือไปด้วย
เฮ้ยยา
ฟิตเนสด้วย
ที่
เฮ้ยนี่มีมีมี
แล้วที่นี่มีอะไรนะครับ
ฟิตเนส
เดี๋ยวกลัวพ่อว่า
ฟิตเนสด้วยนะฟิตเนส เฮ้ยเดี๋ยวเราเข้าเข้าไปดูฟิตเนสกัน
เฮ้ยอยากอยากอยากดูอะ
นี่ราคาห้องคืนละกี่บาทแล้วทำไมมีทุกอย่างเลยเนี่ย พลาดแล้วได้แล้วแค่นี้ต้องมีชำระ สอง สาม สี่
โธ่ ฟิตพวกมึง
ยังไง
ยังไง โอ้ เดี๋ยวดู
มือเป็นมือเซียนอีกแล้ว วิธี ต่ำสุดถูกสุดถูกสุด
ตอนนี้มีโปรเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะฮะที่นี่ใช่ครับผม
เก้าร้อยเก้าสิบที่นี่นะ โอ้โหได้ได้ได้เล่นฟิตเนสด้วยได้เล่นสระน้ำด้วย
อ่า
ทุกคนถึงห้องแล้วไปตามพี่กันมา
มาเข้า
ว้าว
เดี๋ยวเอา
อุ้ย ตาม ใช่ของมึงจริงไหม
นี่ไงห้องกูเออ
อ๋อ
ว้าว
อุ้ย
นี่คือห้องนะครับอันนี้อันนี้นี่นี่
สองชั้นนะ
อุ้ยอุ้ยงอกล้องงอกล้องงอ
เฮ้ยเปิดไฟก่อนเปิดไฟก่อน เฮ้ยเปิดไฟก่อนเปิดไฟก่อน เปิดไฟก่อนอย่างแรกเปิดไฟก่อน เออ
ยา
นี่นะครับอุ้ยไอ้ป้า
อะไร
ไอ้เวน
อะไร
เขาไม่ได้ให้กินกินเขาคิดเงินมึงไม่คิด
จริงไหมเนี่ย
เออมึงดูราคาที่ไอ้สัตว์
เท่าไหร่
นี่ไงเนี่ย โอ้โห
วีไม่เป็นไรเดี๋ยวกูจ่ายเอง
แดกแล้วด้วย เรียบร้อยนะครับจังหวะนี้นะครับ
ตอนนี้ก็
โอเคนี่ก็จะเป็นการรีวิวห้องแบบ
ห้องที่หนึ่ง
แบบใหม่นะฮะ
เฮ้ยแต่เตียงแบบ ใช้ได้นะเตียงนี่แบบ
โหใช้ได้เลยวะ
อุ้ยอย่าไปนอน
ทำไม
มันเปื้อน
นอนเลย ไหนก็รีวิวแล้วเนี่ยเตียงนุ่ม
น้ำอะไรอ่ะ
ท่านี้เลยกูอะ
เตียงนุ่มจัดเลยวะ
เฮ้ยเฮ้ยมาก่อนกิน
โอ้ โห โอ้จัดจีน นี่ก็เป็นหนังบทที่สำหรับสาวๆนะ สำหรับสำหรับเออสำหรับสาว
แบบในฝันในฝันในฝัน
ข้าบ้าน
เฮ้ยจริงๆห้องน้ำนี่นอนได้อีกสองคนเลยนะจริงๆอะ
เนาะอะ
แม่ป้าลองลงไปดิแม่ป้าลองลงไปดิ
เออเนี่ยแต่กูนอนได้นะ
เฮ้ย
เออ
นะ
แต่แต่กูชอบแค่ห้องน้ำห้องเดียวได้ไหมห้องนอกห้องนอกกูไม่เอากูเอาแค่ห้องน้ำ
อะไรนะ ได้ได้โอเคเดี๋ยวเราไปดูวิวกันดีว่า
อ่าที่นี่มีสุด
วิวที่นี่สวยมากใกล้ๆแม่น้ำแคว
มาเราไปดูมาดูกันมาดูกันมาดูกัน
ไป ตอนนี้นะครับเราก็อยู่จุดชมวิวอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
เอ่อสกายวิวครับผม
สกายวิว
สกายวิว
ครับ
โอเคนะฮะสกายวิวแปลว่าอะไร
สกายวิวจุดที่ดูชมวิวของแต่ละสถานที่ครับ
อ่า
อ่า
อันนี้นะครับนี่ เมื่อกี้เห็น insert ไปแล้วนะครับผมอ่า
ใช่ อันนี้คืออะไร
แม่น้ำแคว
แม่น้ำแคว
อ่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดกันเมื่อกี้สาวๆโทรมาแล้ว
ตาขาวโทรมาแล้ว
อ่าสาวๆที่กูเตรียมให้พวกมึงไง
ว้าวว้าว
บอกเลยสุดยอด
สุดยอด
สุดยอดนะฮะเดี๋ยวพวกพาพวกนี้ไปเปลี่ยนชุดกันนะฮะ
ไป
แล้วเราไปเจอกันที่สระว่ายน้ำโอเคเจอกันครับ
ตามไหนอะเด็กที่มึงนัดไว้เนี่ย
เออนานเกินนี่กูรอมันจะสามสี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย
เออ
เออเดี๋ยวก็มา
มึงต้มตุ๋นกูซะแล้วอะประเด็นนะ
โอ้
อืม
หลอก
เฮ้ยนั่นไง มาแล้ว
อ่า ไว้ตาม
เป็นไง
ไอสัตว์
เป็นไง
รอรอ
เซอร์ไพรส์กันเปล่า
รออยู่อะไรเล่า
เซอร์ไพรส์กันไหม
เซอร์ไพรส์
ตายแล้ว
เฮ้ยอย่าเพิ่งเล่นเป็นเพื่อนกูก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปคุยกับเขาได้
เนี่ย
เข้าไปคุยก่อน โอเคอ่ะทักทาย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไอ้ปักทักทายเร็ว
ชื่อชื่ออะไรครับเนี่ย
เฮ้ยมึงไม่ได้ทักทายอย่างงี้
เอาเอาเลย
เมื่อกี้มึงเจอก่อนหน้านั้นมึงเข้าไปก่อนอะไรอะ
ไม่ใช่
เ
ตามอย่าลงนะตามตามอย่าลงนะ ตามอย่าลง ตามอย่าลงนะตาม
อะไร กูไม่ได้ถ่ายกูอัดวิดีโอ
โอ้โห
โอ้
ใช่กูบอกอย่าถ่ายอย่าถ่าย
เอ่อชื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 ่ออะไรครับเนี่ย
เนี่ยแต่อ่าง
ไม่ไม่อันนี้คือสาวเฉยชื่อชื่ออะไรครับ
ฮะ
ชื่อชื่ออะไรครับเนี่ย
ไอสัตว์กูนึกว่าถ่าย เอ วี ไอ้เหี้ยมึงจ่อซะขนาดนั้น
เจอเธอครั้งแรกพี่ก็
โอ้โหนะฮะคนนี้นะครับฟิต ฟิต เฮ้ยไอ้ตั๊กถ่ายวิดีโอดิ
ใช่ใช่อยู่ใช่อยู่
อันนี้นะเฮ้ยถ่ายถ่าย
จะจัดดอกไม้
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยถอดดิ
ก็
ไม่ต้องถอด ถอดดิ
ไม่ตอดดิ
กูไม่ต่อ
เดี๋ยว
เดี๋ยวกูถือกล้องให้เดี๋ยวกูถือกล้องให้
ก่อนไอ้เหี้ย
มึงอย่าหลอกกูไอ้
ต่อเลยต่อเลยต่อเลย
จอดไอ้สัส
ต่อเลย เอ้ย เรียบร้อย เป็นมันมีตัวอะไรบ้างอ่ะ
มันมีฮักมีไอรอนแมนสไปเดอร์แมน
โอ้ มาเอาเอาเอา TikTok กันมา
นี่ฮะเดี๋ยวเรามาแข่งดำน้ำกันดีกว่าดำน้ำ
ดำน้ำดำน้ำ
ดำดำดำน้ำ
ให้แป้งเป็นกรรมการนะฮะเดี๋ยวเราสามคนจะแข่งดำน้ำกันแต่ว่าใครขึ้นก่อนแพ้สุด
ได้
แพ้สุด
ก่อนแพ้สุด เงิน
เอ
มึงคนก่อนแพ้
อ
มึงคนภาคไหนเนี่ย
อ่ะเริ่มกันเลยหนึ่งสองไป
เอ้า กูคนแรกเนี่ย
แพ้แล้วแพ้แล้ว
เอ้า
แพ้แล้วมานี่เลยเอาละครับมาเรามาต่อบทลงโทษด้วยครับเราจะให้ผู้หญิงทีบนะฮะทีบตักนะฮะ
ใช่ครับ ถีบปัก
หนึ่งสองสามโอ้ย โอเคหนึ่งแต้มนะครับผม ต่อไปนะฮะเป็นการแข่งว่ายน้ำอ่ะ
ว่ายน้ำใช่เดี๋ยวเราจะเราสะอาสี่คนนะครับ
ไว้ด้วยไว้ด้วย
เรามีแขกรับเชิญมาว่ายด้วยหนึ่งคนนะครับผมบอกเลยโดนทีบเหมือนกันนะฮะ
จะเขา ใช่
มา
นักกีฬาว่ายน้ำเตรียมพร้อม ไปสามสองหนึ่งฮึบ นายอาร์มได้เป็นที่หนึ่งนะฮะ ตามที่สองฟ้าที่สามพิมพ์ที่สี่ฮะ นี่นะฮะ เดี๋ยวเราก็มารอดูบทลงโทษกันนะฮะ
สามสองหนึ่ง
ไป
เมื่อมึงแก้มา เดี๋ยวกิจกรรมว่ายน้ำเราพักไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวเราไปนั่งเล่นที่บาร์ต่อเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำกันก่อนนะครับ แล้วกิจกรรมที่บาร์มีอะไร คอยดู
เจอเธอครั้งแรกพี่ก็อยากไปขอคุณแม่ถูกใจเธอเป็นคนแรกนี่พูดจริงนะไม่ได้
เอาอีกแล้วนะครับเอาอีกแล้วนะครับ
กูให้กำลังใจไง
แกล้ง จะจัดดอกไม้ให้ช่อหนึ่งและเอาใจเธอมาแลกถ้าเธอตอบมาว่าไม่ฉันบอกเลยว่าคงจะแย่ถ้าเธอตอบมาว่าได้ขออะไรพี่ก็จะให้ถ้าเธอถามมาว่าชอบรอพี่ก็จะตอบว่าใช่ยังไงก็พร้อมดูแลเธอ
ให้กำลังใจเขา
every day every night น้องก็ดีต่อใจน้องทำพี่ละลาย
นี่รู้ๆเลย
ปิงนี่ไม่ต้องหลงมาแบบปิงปิงเลยมาทุกคนฮะตอนนี้
โอเคนะครับตอนนี้ เรามารีวิวอาหารกันดีกว่า อ่ะ อันแรก
อ่ะเรามา รีวิวอาหารดีกว่า
อุ้ยน่ากินอะอะไรอะ
นี่ครับโอ้โหนี่
อันนี้นะฮะ
ชื่อเมนู
ไก่น้ำปลาหวานใช่ปะ
อ่า
อ่า
ไก่น้ำปลาหวาน
แม่
ไอ้ยักษ์
โอเคอ่ะ
นะตายที่อะไร
เรามา
ปลาหวาน เมนูไหนเนี่ย
เรามา เรามาชิมกันดีกว่า อ่ะหนึ่งคำ
นี่ นี่
ทีละคนเลยเป็นไง
เฮ้ย
อืม
มองกล้องนี่ มองกล้องนี่
แล้วถ้าแบบ
แล้วกู
ไอ้ยา
หืม
แล้วกูอ่ะ
มันแบบละมุนละมุนอ่ะ
อ่ะแล้วกูลองชิมมั้ง
นะ
อืม
อะไรวะ เฮ้ยกลืนก่อนกลืนก่อน
อร่อยมากแม่งเข้ากันจัด
อืม โอเค
อย่างนี้ต้องเจอทำกับอาร์มแล้ว
งา
นี่ ข้าวผัดไก่ทอด
อันแรกยังไม่หมดเลย
นี่นะฮะ
แต่อร่อยอร่อย
อืม
อืม
อ
เฮ้ยมึงลอืงกินคู่กับไก่ดิ
ม
ไอ้อาร์มมึงไม่ใช้ช้อนกลางวะ
ฮะ
โอ้มึงนี่แม่งควายจริงๆเลย เออ เออ แล้วเท่านั้นแหละ อะไร เฮ้ย เอาไงอะ
อุ้ยการ์ดเต็มอ่ะ
อะไร
เศษข้าวติดแก้มมึงอ่ะ
เอา มึงก็ไม่บอก อันนี้คือกระเจี๊ยบทอดนะฮะ
กระเจี๊ยบทอดอ่ะรสชาติจะเป็นไงวะเฮ้ยกูไม่เคยกินนะจริงๆกระเจี๊ยบทอด
อ่า อ่ะลองกิน
เขาบอกว่าต้องต้องกินแบบ อย่างนี้ป่ะ
เป็นไง
อ๋อมันจะลื่นๆ
เฟรนช์ฟรายเห็ดทัฟเฟิลนะฮะ
เย้
ตากล้องกินไปเกือบหมดแล้วนะฮะ
ทำไมเราต้องชื่อเห็ดพัฟเฟิลวะ
เห็ดทัฟเฟิล
เห็ดทัฟเฟิลโอเค
เห็ดแบบทัฟเฟิลที่อะไรของมึงต่อไปนี่สุดท้ายและท้ายสุด
ลาปาเกตตี้
สปาเกตตี้อ่าหมึกหอมหมื่นลี้นะฮะ
คิดดีหมด ร้านอะไรชื่อร้าน
พีสเปซนะครับ
พีสเปซ
ปีศาจเตส
ถนนคมปาที่โรงแรมเดอะบิทนะครับผม
ตรงปลาปลา
จังหวัด
จะดูบะหมี่
กาญจนบุรี
อ่า
ถ้าดูคลิปนี้ ถ้าดูคลิป
<laughs> เคี้ยวก่อนมึงเคี้ยวก่อน
ถ้าดูคลิปนี้นะฮะได้รับส่วนลดอีกกี่เปอร์เซ็นต์
ฮะ
อีกแล้วเหรอ
<laughs> โอเคครับผม
โอเคครับ
เจอกัน รายการ
Lazy Funny
ใช่
เปลี่ยนวันไปเปื่อยให้เป็นวันเป็นเปลี่ยน
ปันปันรายการกู
ปันปัน
ครับครับ
แย่งดิ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวเก็บดี
ตังก็ไม่มีไอ้สัตว์จะมารีวิว
โอ้กินตังๆอยู่ครบครับผม
นี่ไงอยู่ครบนี่